กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Salt King รายการแห่งความเกลือนะครับ และวันนี้เราก็ในเกม roblox ใน map ที่มีชื่อว่า One Piece Legendary กันนะครับ เอาละครับวันนี้ผมก็จะมารับเพชรสำหรับ เท่าไหร่วะ เดือนกว่าให้ดูนะครับว่าจะได้กี่ เพชร แล้วเราก็จะมาสุ่มพลังแฝงกันนะครับ เริ่มเลยครับ นี่นะ ตรงนี้เลยนะครับ นี่เปิดไปเรื่อยๆแบบนี้เลย ดวงวันนี้จะเกลือไหมนะ เราจะเปิดไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเร่งคลิป ว่าจะได้เท่าไหร่ เอาละครับเมื่อเรารับเสร็จแล้วเราก็จะได้1,000 เพชรพอดีนะครับ อย่าบอกนะเดือนหนึ่ง100 เพชร น้อยจัง นี่ผมจะทำการสุ่มให้ดูเลยนี่นะครับผมจะทำการเร่งคลิปด้วย นี่ช็อตนี้เสียดายมากเลย ก็ยังเกลืออยู่ดีนะครับ โอเคใส่เพลงก่อนดีกว่า โอเคครับ สรุปสุ่มได้เกลือครับ แต่ว่าผมก็มีมาตัดคลิปให้ดูนะครับ นี่ ตรงนี้เลย นี่ หลังจากที่เราไปสุ่มมานะครับ เราก็ได้พลังแฝงที่พึงพอใจของเรา หรือไม่ก็ตาม จาก 1,000 เพชรเหลือแค่นี้ครับ 700 เพชร โคตรอับ โอ้ เดี๋ยวไม่สุภาพ โอเคนะครับ คลิปก็มีประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เกลือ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 